วันทามิพันเต
ในสอนพระรามยังไง
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
พอแก้วแก้วพอ
ที่กลับมาคราวนี้แค่อยากจะมั่นใจ ว่ายังไม่ลืมกันไป ใช่ไหม หน้ามนสาธุ
สาธุ
โอ๊ยแก้วมึงอย่าไปคิดอะไรมากเพื่อนพี่น้องท้องเดียวกันนะคนเราเนี่ยคนเหมือนกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันก็แม่มึงให้ท้ายอย่างนั้นนะมันก็เลยเสียคนมึงก็ปล่อยไปเถอะมันยังเด็กอยู่เดี๋ยวพอมันโตขึ้นมามันรู้เรื่องมันก็คงจะเป็นคนดีเองแต่กู
ก็หวังว่ามันจะคิดได้เร็วๆแล้วกัน
ถามจริงๆนะมึงมาอยู่วัดเนี่ยมึงจะบวชให้แม่มึงเนี่ย
เอาก็ตั้งใจจะบวชให้แม่อายุครบบวชแล้วฉันก็ตั้งใจว่าจะบวชให้แม่แล้วก็จะอุทิศบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับดวงวิญญาณของพ่อเขาด้วย
เอ้า วันๆไม่เห็นมึงทำอะไรเลยมึงท่องขันนาคบ้างเปล่ามึงได้ปะเนี่ย
เฮ้ย ก็เวลาฉันท่องเนี่ยแกก็ไม่เห็นมาเห็นอีกเวลาที่ฉันไม่ท่อง
มึงท่องได้จริงอะ
มันท่องได้แล้ว
มาอยู่ที่วัดตั้งกี่วันแล้วเพื่อนแล้วแกชื่ออะไรเนี่ย
แหม เอ้ากูกล้วยไง
แก้วกล้วย
กล้วยไอ้นู่นนะ
ปวง
โอ้ชื่อมึงนี่โบเลยเนาะ
ใช่
แล้วมันแปลกนะชื่อมันกอไก่เหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ใส่กับ
เอาแก้วกล้วยกวงเอาเขาถีบให้เรามาเจอกันเพื่อนเอาอย่างนี้มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยมึงท่องขันนาคมึงก็เข้าข้างเพื่อนเหมือนกันไอ้กวงแหมบอกเพื่อนได้ได้มึงท่องให้กูฟังเดี๋ยวถ้าวันนี้มึงท่องไม่ได้นะกูจะตีมึงด้วยหนังสือเนี่ย
เอาไอ้กล้วย เอางี้ผักขันหน้าอยู่ในมือใช่ไหม
อยู่นี่
ถ้างั้นมึงดูเลยเดี๋ยวคุณเนี่ยจะท่องให้ฟังเอง
เอาให้เป๊ะเลยนะ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อหรอก
ดูมันดูถูก
มึงขึ้นมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดี
อุกาสะวันทามิพันเต
ถูก
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
ไอ้เดี๋ยวไอ้แก้ว มึงท่องหน้าไหนอ่ะ
เอ้า
นะ
แล้วมึงดูยังไงอ่ะอ่านไม่ทันเนี่ย
กูอ่านแล้วเนี่ย
สอน
หน้าสองวรรคสาม
ไป นี่มันเป็นคำแปล แปลบาลีเขา
เนี่ยนะ
มันเหมือนกับว่าเราไปอยู่เราเป็นเหมือนหัวสอนพุ่งชนธรรมะอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
บรรลุเป้าหมาย
เอามึงลองท่องอีกเที่ยวดินะ
ขันหน้าอยู่ในมือยังไงเนี่ย
กูดูอยู่เนี่ยหน้า2 วรรค 8เนี่ย เอาอีกรอบดิ
เอาใหม่นะ
ช้าๆแล้วกูตามไม่ทัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะวันทามิพันเต
ไหนวะ ไหนสอนพระรามยังไง
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้ ก็อดไม่ไหว
นั่นแน่
อยากได้คนนี
พอแก้
้
วพอ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวอุปชาจะลุกขึ้นเต้นเข้า
อะไร
มึงใจเย็น
ก็ต้องขันนาคอยู่อะไรเนี่ย
มึงมันมั่วมึงเข้าข้างกันนะ
มามั่วอะไร
ไป
เขาก็
มึงเข้าใจคำว่าขานนาคไหม
ขานนาคเนี่ย
เออ
ขานน่ะเจ้าข้าเอ้ยเนี่ยเป็นการขานนะเปล่าขานว่าเราเนี่ยจะบวชเป็นลูกของพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าข้าเอ้ยขานละ
เออ เออ
ได้มาเป็นช่องเป็นฉาก
อืม
ขานนาค
ขานไง
เออแล้วมึงอะท่องได้หรือเปล่า
กูท่องได้
เออมาจับผิดคนอื่นเขาเนี่ย
มึงดูกูท่องได้แล้วกัน
อ่านท่องเลยเดี๋ยวดูเอง
กูเด็กวัดอยู่แล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
อืม
รีบท่องหน่อยอุปชามีงานต่อ
อืมอืม
อุกาสะวันทามิพันเต ไม่บอกว่ารักตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงขึ้นมึงก็ผิดเลย
ไปมึงจะบวชเนี่ยทำไมมึงไม่บอกอ่ะ
เออมึงท่องคาถาบูชาหมาทำไมเนี่ย
บูชาหมา
หมาดำเออ
หมาครับหมาผีด้วยนะ
หมาดำด้วยแล้วถ้าเกิดมึงเป็นพระไปมึงต้องอุ้มหมาดำนะเนี่ย
ไม่ดี เออ
พระอุ้มหมาจริงอุ้มแมวมึงเป็นปอบปะเนี่ย
อ๋อ เป็นจ้องเป็นฉากนี่จัด
เออได้ปะเนี่ยเอาดี
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้บูชาหมาดำ
ๆเออ
ไม่ดังนะมั้งเพลงกูอะ อุกาสะวันทามิพันเต รักตัวเอ
ไม่ใช
ง
ไม่ใช่
่ เออมึง
ไว้ ไม่มีเมตตาธรรมรักนะตัวเองไม่เห็นแก่ตัวที่หายเลย
มันคาถาเลี้ยงข้าวผี
อะไรนะ
เลี้ยงข้าวผี
คาถาเลี้ยงข้าวผี
เออ อะไรนะรักหน้าตัวเองอะไร
แม่งสอนพระรามนี่เขายังเป็นกุศโลบายธรรมะ
มะเนื้อเออเข้าไปในใจคนอะไรเงี้ย
มึงเนี่ยอยู่เป็นนะ เดี๋ยวกูขออีกรอบนะ อุกาสะวันทามิพันเต
มันท่องไม่ได้หรอก
พี่กลับมาคราวนี้แค่อยากจะมั่นใจ ว่ายังไม่ลืมกันไป ใช่ไหม หน้ามน
สาธุ
โอ๊ย
เออ
ที่เพลงมึงน่ะสาธุ
นี่แหละนี่แหละ
เออ
ที่เพลงกูแย่งข้าวผีหมาดำมั่ง
เพลงเขาว่านะ
กลับมาคราวนี้
ที่กลับมาครั้งแสดงว่าเราเคยหลงและเริงทางผิด
อ่าแล้วกลับมาเพื่อธรรมะ
ว่าเรากลับมาอยู่ในร่องในรอยตรงกลาง
แก้ว
อืม
ได้
แก้วหลบดิจะถีบเป็นนั่นตะกี้
ฮะ
แน่
<laughs>
นั่นไงมึงบวชไม่ได้แล้วมึงใจร้อน
เออ
มึงแกล้งกูอ่ะเพื่อน
มึงใจร่มๆดิเนี่ยเดี๋ยวต้องบวชด้วยกันไม่ใช่เหรอ
กูรู้แล้ว
บวช
พี่จ๋า มาถึงแล้ว
อีกแค่2-3 วันเองจะได้บวชให้แม่แล้ว
พี่กุล
ใจไหมเนี่ยโอ้โห
เขินนะพี่อะไรวะ
มาสวย
มาทีไร อย่างนี้ทุกทีเลย
คือสวดมนต์แล้วหน้าผ่องแผ้ว
จะให้ทำยังไงได้เล่า
เป็นสาวเป็นนางแล้วเองเหรอ
เดี๋ยว
พี่
พี่เปิดทางก่อนก็แล้วกัน
พี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไอ้ ไอ้แก้วไอ้ที่มากันนะมีใครที่ยังไม่มีผัวบ้างไหม
หมายถึงใคร
ไม่รู้เหมือนกันกูรู้สึกไม่ดี
เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
เรียกเลยเรียกเลย
พี่กล้วย
โอ้
กล้วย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 
มึงฟังดีๆดิมันเรียกหรือมันด่ากูวะ
เฮ้ย ฟังดีๆเขาเรียกหลายครั้งไง
ขอบคุณพี่สุนะคะ
ใครนะ
ใครจะมาด่า
เดือกจ้า
อ๋อเดี๋ยวออกไปรับ
มาแล้วมาแล้วมา
แป๊บนึงนะ
มีคนมาหาไหม
แล้วของเองเหรออันนี้ของเองนะ
เอ้า มายังไงเนี่ยดาวมายุรี
มึงอำหน้ากูอีกแล้ว
ก็มึงทำจังเลยก็
เดี๋ยวกูก็ไปทำใหม่อีก พี่กล้วยคืออย่างนี้นะ
ว่าไงไป
ไม่ใช่ไฟดุษฎีฉันฟัง
เออ
นี่ คือว่าเนี่ยพี่กูน่ะเขาเอาข้าวมาให้พี่แก้ว
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่แต่ว่าทีเนี้ยฉันมาหาพี่ใช่ไหม
อ่า
ฉันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยอ่ะฉันก็เลยจะมาขอกินกล้วยของพี่กล้วยนะจ๊ะ มีไหมจ๊ะกล้วยน่ะ
จะมากินกล้วยพี่
ใช่
โอ้ยอากาศหนาวๆอย่างนี้ กล้วยพี่หดอ่ะ
กล้วยมันหดได้ด้วยเหรอ
โอ้ยมันโดนลมมันก็เหี่ยวแห้งอะดีหนู
มันแห้งเลยเหรอ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ใครเนี่ย
พี่แกบนะ
พี่แก
ไม่ใช่ไม่ใช่แกบแกบไม่ใช่แกบ
แก ไม่ใช่กูบอกมึงอะแก
เฮ้ย อยากจะโผล่ไปพูดไม่ดีพูดไม่เพราะ
คุณ
ไม่น่ากินอะไรเลย
สวัสดีจ้า
จ้า
พี่กุลเองจ้ะพี่วันนี้เอากับข้าวและก็เอาขนมมาให้พี่แก้วเหมือนเดิมนะจ้ะ
ไอ้แก้วอยู่ข้างในเลยเฮ้ยแก้วเพื่อนน้องมาหา
เหรอจ้า พี่แก้วจ๋า
อ่ะพี่กุลมาเหรอ
แก้ว
พี่กุลโธ่
มา
แก้ว
พี่กุลมาหาพี่อีกแล้ววันนี้เนี่ยทำอะไรมาให้พี่อีกแล้วพี่เกรงใจมากเลยนะพี่กุล
วันนี้ทำกับข้าวมาให้พี่และก็มีขนมมาด้วยนะจ๊ะ
ใช่จ้า
เฮ้ย คุณนะเนี่ยเหมือนของที่พี่ได้ข้างหลังเลยถุงเนี่ย
กูก็เอาเข้ามา
พี่แก้วจ๋าไม่ต้องเกรงใจพี่กุลหรอกนะ
พี่กุล
พี่กุลน่ะเต็มใจจ้ะพี่
ใช่จ้า
พี่จะบอกว่าจริงๆแล้วอีกไม่กี่วันพี่ก็จะบวชแล้วและทุกๆเช้าเนี่ยพี่ก็ออกไปรับบาตรตามหลวงตาหลวงน้าพี่กินข้าวก้นบาตรได้สบายมากๆเลยไม่ต้องเดือดร้อนพี่กุลทำกับข้าวอะไรมาให้พี่หรอก
อืม
พี่แก้วอย่าพูดเหมือนกับว่าพี่กุลเป็นคนอื่นคนไกลสิจ๊ะพี่กุลน่ะสิ้นพ่อขาดแม่ ก็ยังมีพี่แก้วไงล่ะจ๊ะเป็นทั้งพ่อทั้งพี่ให้กับพี่กุลเลยนะเรื่องแค่นี้เองทำไมพี่กุลน่ะจะทำให้พี่ไม่ได้ล่ะจ๊ะ พี่กุลน่ะ มีความในใจจะบอกกับพี่แก้ว
นะ พี่กุล
โผล่ทุกรู
แต่
พี่
ก็ พี่กุล รักพี่แก้วยังไงล่ะจ๊ะ
พี่กุล เอาจริงๆแล้วนะพี่ก็พอจะดูออกนะว่าพี่กุลคิดกับพี่แบบไหนแต่พี่เนี่ย ขอเปิดใจ บอกพี่กุลตามตรงเลยก็แล้วกันนะ ในสายตาของพี่พี่กุลเนี่ยเป็นน้องสาวที่ดีของพี่คนหนึ่งเลย และพี่กุลจะมีพี่ชายคนนี้อยู่เคียงข้างพี่กุลเสมอ
หวานเจี๊ยบ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งพี่กุลจะต้องเจอคนที่ดีที่เหมาะกับพี่กุลอย่างแน่นอน
พี่แก้วจ๋า
อ้วก